ครับวันนี้สำนังกงานหนึ่งชาตินะครับจำลังแนะนำสามวิธีป้องกันภัยร้ายไฮซีซันครับในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เรียกว่าเทศกาลอัตราท่องเที่ยวสูงหรือภาษาสากลคือไฮซีซันนะครับซึ่งจะมียอดการจองโรงแรมที่พักตามสถานที่ท่องเที่ยวต,ต่างเนี่ยเป็นอวน,นมากนะครับมิจฉาชีพเนี่ยก็เอาช่องทางตรงนี้นะครับมาสร้างเพจปลอมในการหลอกลวงให้พี่น้องประชาชนเนี่ยจองที่พัก มีการโอนเงินนะครับเมื่อถึงเวลาที่ไปที่พักตามที่จองหนปรากฏว่าไม่สามารถเข้าพักในโรงแรมน,น,นั้นได้เพราะเป็นการจองผ่านเพจหรือเว็บไซต์ปลอมนะเพราะนั้นวิธีการป้องกันนะครับมี3วิธีด้วยกัน1ก็คือหากเป็นเพจ Facebook นะครับให้ตรวจสอบความโปร่งใสนะครับดูข้อมูลว่าเป็นเพจปลอมหรือเปล่านะครับแล้วถ้าเกิดมีการใช้เครื่องหมายติ๊กถูก นะครับหรือเวเมตาเวลไฟเนี่ยก็จะมีความน่าเชื่อถือยิ่งขึ้นนะครับประเด็นที่2เนี่ยครับก็คือควรเลือกจองผ่านแอปพลิเคชันนะครับหรือเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับซึ่งมีอยู่หลายแอปพลิเคชันด้วยกันนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยอย่ารีบด่วนตัดสินใจจองที่พักที่มีราคาถูกเกินจริงเพราะนั่นอาจจะเป็นวิธีการของคนร้ายที่ใช้ในการหลอกลวงนักทชนนะครับในส่วนของ ผู้ประกอบการโรงแรมเองนะครับก็ควรจะมีการตรวจสอบเช่นกันว่าโรงแรมของท่านเนี่ยหรือที่พักของท่านเนี่ยมีมิจฉาชีพมาปลอมหรือเปล่านะครับหากพบว่ามีการสร้างเพจของท่านปลอมขึ้นมาเนี่ยให้รีบรายงานไปยังผู้ให้บริการสื่อสัองคมออนไลน์นะครับแล้วก็แจ้งตำรวจนะครับแจ้งความร้องทุกข์ได้ที่สถานีตำรวจได้24ชั่วโมงครับขอบคุณครับ